สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมผมแนะนำนี่เลยครับกลุ่มแอดเอกนะครับผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสน คนเลยนะครับผมต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรติดต่อแอดมินเอกพัฒน์ชูจิตได้เลยนะผมรับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android เอาเลยครับผมในที่สุดตู้ สิบ เพชรก็กลับมาให้สุ่มกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะผมซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอตู้นี้กันเยอะมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าเองก็ดีนะผมหรือว่าผู้เล่นใหม่เองก็ดีนะฮะที่พอจะรู้ข้อมูลมาบ้างนะผมเพราะว่าตู้นี้เรียกได้ว่าตู้ดักก็ไม่เชิงซะทีเดียวนะผมเพราะมันคือตู้ที่เรียกว่าจำเป็นต้องเปิดเป็นอย่างมากเลยนะผมเพราะการเปิดตู้นี้นะผมมีผลทำให้ ไอ ดี ของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากเลยอย่างก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้นะผมมันจะโหดขึ้นนะฮะถ้าเราเปิดตู้นี้นะผม ทำไมถึงเรียกว่าตู้ สิบ เพชรนะเพราะว่ามันใช้แค่ สิบ เพชรในการเปิดแต่ละรอบนะผมแล้วในแต่ละรอบเนี่ยก็จะการันตีตัวละครสี่ดาวทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวเลยก็ว่าได้นะผมเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าทำไมต้องเปิดตู้นี้นะผมถ้าสำหรับผู้เล่นเก่านะผมเราก็จะได้โคล่านั่นเองนะฮะซึ่งตัวโคล่านะผมสามารถเอาไปแลกลูกแก้วดำได้นะฮะและลูกแก้วดำเนี่ยก็เอาไปทำตัวละคร boost ตันได้นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักนะผมหรือว่าตัวละคร support เองก็ตามนะฮะซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นเก่าแล้วเนี่ยการจะดัน sup ให้ไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้เนี่ยจะอาศัยแค่ boost สองไม่ได้แล้วนะผมมันก็คือต้อง boost สามหรือ boost ตันขึ้นไปนะผมในการช่วยผลักดันเปอร์เซ็นต์ให้มันมากไปกว่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นน่ะโคล่าจำเป็นมากๆสำหรับผู้เล่นเก่าเหมือนกันนะผมส่วนทางด้านของผู้เล่นใหม่นะผมก็จะได้ตัวละครสี่ดาวนะจากที่เราเวลไม่ตันนะผมก็จะเวลตันกันเยอะขึ้นนะฮะก็สามารถจับ sup จับ tag ได้และได้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่าเดิมมากๆเลยนะผมเรียกได้ว่าเป็นตู้ทรัพยากรเลยก็ไม่ผิดนะผมเพราะได้ทั้งเหรียญได้ทั้ง sup นะผมจะทำ tag ก็ได้ด้วยเพราะตัวละครที่ได้มาก็เป็นตัวละคร step ที่สามารถจัดปาร์ตี้ได้อยู่แล้วนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นตู้ที่สามารถช่วยผู้เล่นใหม่ได้ดีมากๆเลยนะผมถ้าอยากจะให้ดีโตไวนะผมหรือว่าแข็งแกร่งไวนะผมเชื่อผมเถอะครับผมผมเคยพลาดตู้นี้มาก่อนรอบที่แล้วนะผมซึ่งผมเสียใจมากจากการพลาดครั้งนั้นที่ผมไม่ได้สุ่มไปนะเพราะมันทำให้ผมพลาดโอกาสหลายๆอย่างในการอัปเกรด ไอ ดี ให้มันเก่งขึ้นนะผมทำให้ ไอ ดี ของผมเนี่ยช้ากว่าคนที่เปิดไปเยอะมากๆเลยนะผมเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมไม่พลาดแน่นอนนะผมผมใส่สุดจนหมดเลยนะฮะก็คือยี่สิบห้ารอบนะผมกดไม่ยั้งนะผมเรียกว่าเก็บทุกเม็ดโคล่าเน้นๆนะผมโอเคครับผมนั่นก็เป็นทั้งหมดของตู้สิบเพชรนะผมว่าทำไมไม่ควรพลาดนะฮะก่อนจากกันไปนะผมรบกวนฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปสามารถกด subscribe ไปได้เลยนะฮะส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน